สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า ได้หมกอีหยังเนี่ย
หมกปลา
หมกปลา
ช่อน หมกปลาค่อจ้ะ
หมกปลาค่อใหญ่จ้ะพี่น้องจ้า สองหมก
มาเปิด
เปิดได้บ่ สิเปิดข้าวได้พี่น้องเนี่ย เต็มกล่อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
ข้าวก็เต็ม
ไปข้างล่างเก่าน่ะ แซ่บๆ ก็ได้
ก็เต็มหมกจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ล่ะ
เห็นบ่พี่น้องคะ พี่น้องกิน มาพี่น้องแซ่บๆ นำกัน อันนี้ได้หมากลิ้นฟ้า พี่น้อง พุ้นน่ะ ยาวๆ หมากลิ้นฟ้าจ้าพี่น้อง ลิ้นฟ้าจ้า พันเอาไว้ก่อน <laughs> แจ่ว แจ่วบักพริกดิบพี่น้องป่ะ ของแซ่บเนาะ อันนี้แซ่บเด้อนี่ เขาเอิ้นหยังก่อ
ดอกบัว
ดอกบัว ดอกมันน่ะพี่น้อง ดอกบัว จะกินกับแจ่วจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มาเด้อจ้าพี่น้อง
มาจ้าพี่น้องจ้า
ข้าวน้องจกกันของลูกใส่ กินลูกใส่ กินข้าวหมดกล่องหนึ่ง ยังอยู่น้อยๆ พี่น้องดู <laughs> แต่นายแต่นายยังวะ เอ้า แม่ น้องที่มันตั้งไว้นี่ ลูกอิ่มแล้วก็แล้ว แต่แม่ก็กินทีหลังเนาะ พี่น้องเห็นบ่ นี่หัวปลาค่อพร้อมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวฟังดูก่อน เอาผ่านแล้ว เด้ พี่น้องเห็นบ่ เห็นหัวปลาค่อบ่จ้า ของแท้พี่น้องดูก่อนนะ หัวปลาค่อ อันนี้ไส้มันนี่พี่น้อง ไส้ว่ะ โอ้โห ฮ้อนๆๆๆ
ฮ้อนเลยจ้ะ เป่าเลยด้วย
โอ้ยพี่น้อง บ่ได้ตลกอีหยังเนี่ย
ไส้เหี่ย มันฮ้อนแล้วจ้ะ
ฮ้อน ไส้ แซ่บเลย กินมัน แซ่บ เป็นไง แซ่บจ้ะ อันนี้แจ่ว แจ่วบักพริกดิบใส่ปลากระดีจ้ะ แซ่บบ่จ้ะ
จ้ะ เนาะ แซ่บ
ไฟแมงดา
มาพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดูดดูด ป้าบก่อนนะ
จ้ำน้ำใส่พร้อม
โอ้ โอ้ ก่อนน้ำไม่กล้าสมัคร
จะมาแบบพริก
ปะโถอมครีมรองพื้นนี่พี่น้อง
ขาวบ่ขาว
งามอันนี้ผู้ใดที่ว่าเจ้าของผู้ให้ เอามาสองหมกย่านบ่อิ่ม ตุยเลย นะ นะแซ่บนะ เอา แซ่บบ่ขม น้อง
สิบ่ได้พันคอกิน ยาว
บ่ได้ซนมือกันเลยจ้ะ
แซ่บ
แซ่บบ่
จ้ะ
แม่เจี๊ยบว่าติดใจ บ่เคยเผาให้ลาวกินจักเทื่อ หัวแต่เผานี่แหละ ดอกบัว
เป็นจั่งใดแม่ดอกบัว
แซ่บ มัน โอ้ ฮ้อน ฮ้อน
อยู่ นี่บ่เข้านะจ๊ะ
ของแซ่บเนาะ
มาจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ หมกปลาค่อ ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง
พริกดิบก็มีได้ลูกโดดนี่ หมกปลาค่อนี่แซ่บเด้
ผักชี
แม่น
ชีลาวพี่น้อง ผักอีตู่ ใส่เข้าไปหอมจ้ะ
โอ้ น้ำ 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 น้ำแซ่บ น้ำนัว แม่ โอ้ พี่น้องเอ้ย กระเพาะ
บ่ทันแม่เพ็ญแล้ว กระเพาะแม่เพ็ญกินไปแล้ว โอ้ กินหมดก่อนเองเด้
แซ่บพี่น้อง
น้ำนัวจ้ำ
แม่น ปลาค่อสดเนื้อมันสิขาวงามตั๊ว แม่นบ่
จ้ะ
ผักชี
หมกเรื่องใหม่ๆ เนาะจ้ะ เอามากินฮ้อน
ใส่ข้าวเบียร์อย่างดีเลยจ้ะ
จ้ะ
ใส่กระชาย ตำเครื่องแบบด่วนๆ เลย กระเทียม
ขอบคุณค่ะ
ตะไคร้ตำจนมุ่นเลยจ้ะ พ่อมักพี่น้องกินหยังกะคาแข้ว บ่เป็นตาคากะคา
ไปตุ
แซ่บเนาะ ม่วนเขา ม่วนเขา เผ็ดมากนึง เอาอีกบ่
เดียวกินบ่หมดจ้ะพี่น้อง
มาพี่น้อง
หลายจ้ะ
พี่น้องมา เปียกหมกหนึ่ง
หมกเนี่ยมาเพื่อพี่น้องกินกัน
เดี๋ยวพี่น้องกินนำกัน ย่านมันบ่สุก เช่นน้ำตั้งสามเดือน
จ้ะ
กินมาเลยพี่น้อง
แซ่บ มันก็หอม ธรรมดาเนาะ
แม่น มันคือบ่ม้างหัว แซ่บหลาย กินอันหมกอันหม่องท้องมันนะเนาะพี่น้อง เนี่ย ที่เป็นหน้าท้องมันแม่นบ่แม่เจี๊ยบ
จ้ะ บ่ได้ม้างหรอกจ้ะพี่น้อง หัว อิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแฮง
โอ้ย
พี่น้องเบิ่ง
เป็นเสียบ
อันนี้พี่น้องเบิ่ง ดอกบัวแซ่บ กินกับแจ่วแมงดา
โอ้ย แดงมันกรุบๆ
หมกหยังก็ตาม ถ้าหมกใส่ตองมันสิหอม นั่นไง
จ้ะ
เครื่องครบๆ แซ่บ
หัวปลาค่อพี่น้อง เอาแบบไง
เครื่องหนึ่ง
เครื่องหนึ่งพี่น้อง ผ่าก่อนสิสุกนะพี่น้อง เวลาหมกมันก่อนสิสุกดีจ้ะ
พี่น้องจ๋า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิป เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเนาะแม่เจี๊ยบ
จ้า
เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel กะบ่มีหยังหลายพี่น้องจ๋า มีแต่คำว่าขอบคุณที่ให้กำลังใจเนาะ คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ติดแจ่วนะพี่น้อง แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ